유추
หนูจะกิน เยบินจะกินอะ
앙
องุ่นอืม
องุ่น
เยบินจะกินองุ่นสีดำนะ
สีดำ
อืม
องุ่น 암냠냠
อ่าองุ่นยำยำ ปัดผมขึ้นหน่อยสิ มองไม่เห็นผมเลย อืม โอเค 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 สวยแล้ว สวยแล้ว ไม่เห็นหน้าเลย หน้าดำปีเลย <laughs> คนยิ่งผิวดำๆอยู่ หวานไหม องุ่นหวานไหมคะ หวานค่ะ หวานมากไหมคะ
맛있어
มาซิตะอร่อย
ค่ะ
แซ่บหลาย แซ่บ
หลายหลาย
อ้าวแซ่บหลายหลาย คือแซ่บแต่เนาะ ฮะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 หลายเฮ็ดจังไดแซ่บหลาย ยกนิ้ว โอเค โอ้ยกสองนิ้วเลย นิ้วโป้งอยู่ไหนคะกะอ่ะร้องเพลงนิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ
สวัสดี
โอเค อ่ะนิ้ว นิ้วกลาง นิ้วกลาง
อยู่กลางอยู่ไหนอยู่กลางอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ
อยู่นี่
จ้ะ สบาย
สุขสบายดีหรือไร
สบายดีอยู่ไหน
สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดี อ่ะ นิ้วนางสิ นิ้วนาง นิ้วนาง เอานิ้วนางกับนิ้วก้อยกาจี นิ้วนาง นิ้วนางอยู่ตรงไหน นิ้วนาง นิ้วนาง นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีอ่ะนิ้วชี้ก่อน นิ้วชี้อยู่อ่ะนิ้วก้อย นิ้วก้อย นิ้วก้อย ไม่ใช่นิ้วชี้ แม่ลืมนิ้วก้อย นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร
ไปก่อนนะสวัสดี
ไอ้ผู้จาระเนี่ยเก่งจังเลย ใครร้องเพลงเก่งนะ
เอา
ยายบินร้องเพลงเก่งจังเลย
배고파요.
หิวอะไรล่ะ กินอยู่เนี่ย กินองุ่นอยู่
아니,
หิว
가짜로, 가짜로 배고파요.
อืม หิวหลอกๆเหรอ หิวบ่อยระวังจะเป็นหมูเนี่ยนะตอนนี้ก็เป็นหมูอ้วนแล้วเนี่ยยายบินเป็นหมูอ้วนแล้วยายบินกินเก่งแก้มยุ้ยแล้ว
먹어보.
ให้เอามาเหรอ ขอบคุณค่ะ
아.
อืม อืม หวานจังเลย ยายบินยายบินกินองุ่น หวานดีไหม
왕화.
อืม ชอบกินไหมคะ
ชอบกินค่ะ
ชอบกินค่ะ ชอบกินมากไหมคะ
마카.
มากค่ะ มากที่สุดเลย 아주 아주 좋아요.
음,
맞지? ใช่ไหมคะ
음, ใช่ค่ะ
อย่ากระดุกกระดิกสิ นั่งดีๆ เก็บอะไรอะฮะ
쿠키를 붙여.
อะไรนะ อ๋อ เปลือกหล่น เอาขึ้นมานั่งดีๆอ่ะ เอา เดี๋ยวตกเลย อร่อยไหมเอ่ย เอาให้อาม่าเหรอ ขอบคุณค่ะ
남자들 어, 술 마실 때 따를 때 이렇게 따는데
อื ม
여자들도 요래.
อื
그 다음 남자들도 요래.
ม อืม ลินเหล้าอ่ะเหรอ ไปเรียนมาจากไหนอ่ะ ลินเหล้าอ่ะ
바보했어요.
อ้าวถาโดเพลหนึ่งอ่ะนกนกใช่จะนาคือน้ำชานั่นน่ะไม่ใช่เหล้าลูก
근데 이제는 레몬, 레몬차도 있어.
เด็กอะเรียนรู้เรื่องเหล้าไม่ ได้นะ อ่าเลมอนชา
레몬차도 있어.
อืม
레몬차 시원해.
소주 이런 거 보면 안 돼. ฮะ
<laughs>
เรื่องเหล้าอ่ะไม่ได้
소주는 안 받았어.
เออโซจู안 돼. ไม่ได้นะคะ อย่าพูดอีกนะคะ มันหัดมา
응.
เอกี้เนี่ยพูดเรื่องเหล้าไม่ได้นะลูก
아니야, 소주 안 부었어.
소주만 하면 안 돼.
아니야, 소주 안 부었어.
อันนั้นทาโด 유치원에 다도 배웠어?
네.
음, 녹차 푸는 거.
네.
อันนั้นน่ะชา ชา น้ำชาเออ
남자.
ลินน้ำชา พูดตามแม่สิ
근데요.
ลิน
일,
ลิน
일,
น้ำ
람,
น้ำ
남,
ชา
자,
อืม น้ำชาอร่อยไหม
얼,
หอม หอมไหม
강,
หอมค่ะ หอมชื่นใจค่ะ 향이 좋지?
어,
อืม หอมจังเลยอ่ะจิกจิกินเปลือกด้วยเหรอฮะอ่ะไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ เอาแหวนมาใส่เอาแหวนมาจากไหนใส่นิ้วอ่ะ ฮะมีแหวนสวยด้วยไหนดูสิดูแหวนสิ วอแหวนเนี่ยวอแหวนลงยาเนี่ยโอ้แหวนสวยทาเล็บด้วย โอ้ใครทาเล็บให้เนี่ย ฮะ เยบินทาเองเหรอ เยบินทาเองค่ะอีโอกี เล็บทาเล็บใครทาให้ 누가 발랐죠? 응? 손톱 누가 발랐죠?
내가.
เยบินกะ เยบินทาเองเลยเหรอลูก ว้ายเอาไปลบออกนะ บอกให้ออนนีลบออกให้นะรู้ไหมคะ ทาเล็บคุณครูไม่ชอบ
어디도 돼? 어디도 돼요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 ?
เดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวไปล้างมือ ถามโมโกมันชิซนชิโก เยบินกิน องุ่นอร่อยนะคะเห็นปะ เยบินเยบิน
เยบิน
กินองุ่น
กินองุ่น
อร่อยดีค่ะ
อร่อยดีค่ะ
องุ่นสีดำค่ะ
องุ่นสีดำค่ะ
หวานชื่นใจค่ะ หวานชื่นใจค่ะ
หวานชื่นใจค่ะ
อ่าคราวหน้าพบกันใหม่นะคะ คราวหน้า
คราวหน้า
พบกันใหม่
พบกันใหม่
นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อ่าส่งจูบด้วยส่งจูบ อืมส่งจูบพวกเนี่ยทำยังไงส่งจูบส่งจูบ อืมรักกันรักกันสแลงเงโย ไอ้ก็เก่งจังเลยบ๊ายบาย